สวัสดีครับสวัสดี
มาแม่ มาแม่
Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you โอ้ยเสียงดีดีว่ะ
Happy birthday to you
เอาลองได้หรอลองเป็น
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เปิดฮอตตีหาเลยน้องเป้า
หลายหลาย รอ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
แม่หนูก็เป็นสาวคาราโอเกะเก่า
วันนี้นะคะวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อสาครนะคะ แล้ววันนี้ก็แม่หน่องไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรก็มีเฉพาะคนในครอบครัวเราแล้วก็ได้รับเกียรติจากลูกชายใหญ่บอสโนตกับพี่กับคุณแมวนะคะ กับน้องๆทีมงานบางส่วนนะคะ คุณปื้ดก็มานะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้นะคะ ก็คุณพ่อสาครก็ได้ไปทำบุญ แล้วก็จะมีความสุขนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณสาครคุณพ่อสาครนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขเฮงๆรวยรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะคะ
ถึงแล้วก็ไม่ได้ใส่ดอก อวยพ่อในพ่ออยู่ถึงแล้วก็ไม่ได้ใส่ดอกแล้วก็สื่อจะเทีย
ขออนุญาตให้ลูกชายใหญ่อวยพรให้คุณพ่อสาครหน่อยจ้า
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่แม่หน่องโทรหาเนาะบอกว่าโน้ตมากินข้าววันนี้วัน คล้ายวันเกิดพ่อซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนคนในครอบครัวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องแนนแม่หน่องพ่อแล้วก็น้องนนท์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอะไรพวกเราก็พึ่งพาอาศัยกันเราก็เป็นครอบครัวไปแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้พ่อนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าเหนียวจากเฮี้ยนดูลายที่ข้างทาง อัดพันเลย ว่าผมไม่ได้หัวพี่น้องเอ้ยพอคอยพอจะถาม เวลาผมเจอหน้าแม่หน่อยไม่ถามว่าพ่ออยู่บ้านไหม แก แกไปโกสุอากูหูแล้ว หยอกหยอกหยอกนะครับก็ขอให้ เราอยู่กันอย่างนี้เป็นครอบครัวของพวกเรานี่แหละครับไม่ต้องมีคนเยอะแยะมากมายนะครับจับมือฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
Happy Birthday พ่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ